ครับ ว่าอ้าว ทุกคน น้องหอมเดินทางมาถึงผมแล้วพี่ เป็นไงบ้าง
ไกลมาก
เป็นไง อากาศดีไหม
อากาศไม่ดีเลยวันนี้บอกว่าไม่ต้องฝืน
หืม
เดิน
ฝืนอะไรดูหน้าตาผมด้วย
ไม่ต้องฝืน
เต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เจ็บปากเลย หลาย
ใช่บางทีแบบ
ตัดปัญหาไปเลยดีกว่านะ
มีเอฟ ซี ผมเมนบอกว่า น้องอ๋อมเลิกทำคลิปหวยเถอะ
หน้าตาจะว่าน่าดูทุกคนถ้าทุกคนได้เห็นหน้าดู
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ผมแฝดเล็กกำลังเดินทางไปหาคุณลุงเลี้ยงผีนะครับพี่พี่นะ ก็อยากจะขึ้นไปหาท่านไปขอบคุณท่าน ในหลายๆเรื่องที่ท่านได้ช่วยเหลือ พวกเราไว้นะพี่ๆนะ ก็อย่างแรกเลยนะพี่ๆนะสำคัญมากๆคือ ลุงเนี่ยกลับมาครั้งเนี้ย ช่วยเหลือเรื่องของน้องจำปานะ ให้หลุดพ้นจากพวก ผีสางนางไม้หรือว่าพวกผีกระสือผีปอบนะมนต์ดำต่างๆ ฝีมือของ พ่อของน้องเองนะพี่นะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ทำให้ เรารู้เลยว่า ไอ้ผู้นำเมืองบ้าคลั่งเนี่ยมันมันเลวทรามแค่ไหน มันทำแบบ ความชั่วขนาดเนี้ยแล้ว มันไม่ได้คิดถึง อ่า ลูกที่มันเลี้ยงขึ้นมานะ ถึงจะไม่ลูกแท้ๆก็ตามทุกคน โอเค เดี๋ยว ผมกำลังเดินทาง ขึ้นไปยังจุดที่ลุงเลี้ยงผีอยู่ ก็ป่าวันนี้ค่อนข้างจะเปิดนะแดดออกปกตินะทุกคน โอเคเดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่ เอฟ ซี นะครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ผมด้วย แล้วก็ฝากทุกคนนะครับผมเข้าไป กด ติดตาม สั่งซื้อสินค้าได้ที่แอปดำหรือแอป TikTok ที่ผม ขายของอยู่ มีทุกอย่างที่พี่พี เอฟ ซี ต้องการ ก็จะเป็นพวกของใช้ในบ้านของใช้ส่วนตัวไม่ก็เป็น รองเท้าต่างๆ ไฟชงไฟฉายนะ ตัวนี้ที่ผมพกมาพี่นะ ผมก็มีขายนะ ตัวนี้จะพกไว้ น้ำหนักเบาพกพาง่ายมากๆทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นโปรไฟล์ช่องไว้ให้นะ ช่องแฝดรีวิวนะครับผมนี่ ตัวนี้ราคา หลักสิบนะคนห้าสิบห้าบาทนะนี่ แบรนด์มิกุทุกคนคุ้มมากๆนะ คุ้มมากๆ น้ำหนักเบาพกพาง่าย กันน้ำได้ด้วยทุกคนนะ มีตะขอแขวนแขวนตรงไหนก็ได้ทุกคนนะ ราคาเพียงห้าสิบห้าบาทตัวนี้นะ ฝากทุกคนครับไปอุดหนุนให้ผมด้วยนะครับผม ซื้อของออนไลน์ ตรงปก ตรงปกทุกคนนะไม่ต้องกลัว ตรงปก ของที่ผมขายตรงปกแน่นอนนะครับผมนะ สินค้าดีมีคุณภาพ โอเคทุกคน เดี๋ยว เราจะเดินทางไปหาลุงผีเดินไปพักไปทุกคนนะ ก็ ถึงกี่โมงช่างมัน ไป ลืมบอกไปว่า เดี๋ยวน้องออมจะตามผมขึ้นมาอีกทีหนึ่งทุกคนนะ น้องขึ้นมาถูกนะ เดี๋ยวน้องอ่าช่องเดินทางสไตล์ออมแอมเนี่ย ขึ้นมาหาผม เดี๋ยวผมจะรอน้องด้านบนแล้วกัน น้องบอกว่าจะซื้อเป็นข้าวเหนียวกับไก่ทอดมาฝาก ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอทุกคนนะ โอเคคลิปนี้ก็มาขึ้นมาคนเดียวก่อน เพราะว่าน้องยังไม่เลิกงานนะน้องมาช้าหน่อยทุกคน ไป ก็ รอ รอชมคลิปที่ผมได้อยู่กับ น้องอ๋อมได้เลยนะครับผม ไป ผมก็เดินไปพักไปพี่ๆนะ เมื่อกี้แวะลงไปกินน้ำตรงห้วยพี่ๆก็ จะประหยัดน้ำของตัวเองให้ดีที่สุดให้มากที่สุดนะเพราะว่า ด้านล่างห้วยเนี่ยน้ำเย็นมากอากาศดีมากๆพี่ เดี๋ยวผมอาจจะได้เล่นน้ำวันนี้นะจะชวนน้องอ๋อมเล่นน้ำด้วยถ้าน้องอ๋อม อยากเล่นนะทุกคนนะไม่บังคับน้อง เพราะว่าหลังจากที่เรา ขึ้นไปเยี่ยมลุงเลี้ยงผีเสร็จแล้วผมจะ เดินทางขึ้นน้ำตกอีกหน่อยหนึ่งนะเพื่อ จะ เล่นน้ำที่อยู่ตรงหน้าผาจะมีเผ่าคนป่าที่เคยช่วยเหลือพวกเราไว้อยู่นะพี่นะ ไม่รู้ว่าวันใจผมจะมาตอนไหนนะ แต่น้องบอกว่าน้อง จะตามขึ้นมาหลังเลิกงานนะ น้องทำงานครึ่งวันพี่วันนี้ นะ อากาศดีมากพี่พี่ เอฟ ซี อากาศดีมาก เฮ้ย เฮ้ย ใครหากบวะ มีคนบอกว่าอะไรกบกบเนี่ย ใครวะ พูดออกมาว่า อะไร กบกบกบอะ ใครครับ ใคร พวกนายพรานหรือเปล่าหายิงกบหรือเปล่า ทุกคนครับทุกคนเห็นตอนผมเปิดคลิปไหม อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใส อยู่ๆฟ้าเนี่ยมืดครึ้มขึ้นมาทันทีเลยทุกคนนะ เป็นเพราะอะไรเอ่ย โอเคผมจะเร่งเดินทางขึ้นไปหาลุงเลี้ยงผีก่อนนะพี่นะไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะอยู่หรือเปล่า ไปทุกคน ลุงเลี้ยงผีอาจจะ นั่งสมาธิอยู่หรือเปล่า เนี่ยพี่ๆครับผมเวลาผมเดินเข้ามาเนี่ย ผมจะคิดว่าไอ้ตรงโพรงเนี่ยเป็นแบบที่พักหรือว่าที่นอนของคนนะทุกคนนะดูดิ เป็นโพรงเหมือนที่นอนคนเลย แต่มันไม่ใช่นะเป็นแค่ไม้แห้งงุ้มตัวลงมานะทุกคน นะ ตอนนี้ผู้นำบ้าคลั่งเนี่ย เฮ้ย มีเสียงด้านล่างนี้นะ ตอนนี้ผู้นำบ้าคลั่งเนี่ยไม่กล้านะไม่กล้าเข้ามาหือลุงผีละ เพราะว่าลุงผีเนี่ยวิชาฤทธิ์เดชเยอะกว่ามันนะ แล้วมันก็ แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ น้องจำปาก็กลับมาแล้วส่วนมันก็เป็นหมาหัวเน่า นะ หมอผีเนี่ยก็ไม่ช่วยมันแล้วพี่ ไม่รู้ตอนนี้มันมันจะไปอยู่ไหนแล้ว ต้องจับตัวให้ได้ไวๆพี่ เพื่อล้างคำสาปให้น้องจำปานะ มันสาปแช่งไว้พี่นะไม่ให้น้องจำปาได้ดีกับใจใช้จิตนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะ เดินทางต่อเรื่อยๆนะ ผมเดินไปดูธรรมชาติไปพี่มันสวยงามมากนะ ตอนนี้ อากาศดีมากทุกคน ทุกคนครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับพี่ๆนะ มีเสียงเก้ง หรือกวางผมไม่รู้นะดังมาก ร้องเนี่ย ก็ ผมได้ฟังจากคำเล่าของชาวบ้านนะ ถ้า เก้งหรือกวางตัวนี้ร้องขึ้นมาเนี่ย มันจะมีเรื่องไม่ดีตามมาทีหลังนะ ภายในไม่กี่วันนี้ แต่ผมก็คิดว่าอย่าให้เกิดแบบนั้นขึ้นนะ แต่มันร้องดังลั่นป่าคนนะเงียบไปแล้ว นะดังมาก ตอนแรกถ้าถ้าเราไม่รู้เราคิดว่ามันจะโดนกับดักหรือเปล่านะ มันจะโดนกับดักหรือว่าโดนอะไรหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะ มันเป็น ลางไม่ดีนะถ้า ได้ยินมันร้องขึ้นมาเนี่ย ทุกคนครับภาวนาอย่าให้เกิดเรื่องร้ายอีกเลยครับ ทุกคนครับผมถึงแล้ว โอ้น้ำห้อยลงมาเยอะเลยทุกคนเจอไหม อืม ห้อยลงมาเยอะมากทุกคน โอ้ แต่น้ำไม่เปียกนะฝนถ้าตกเนี่ยน้ำก็ไม่เข้านะเพราะว่า มันมีผ้ายางขึงอยู่พี่ ไป เดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน ไม่รู้เรื่องผีไปไหนพี่ขอเอาน้ำออกก่อนนะ ดูเรื่องผีน่าจะยังมาไม่ถึงนะทุกคน ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยทำสมาธิอยู่หรือเปล่า เราขอจุดไฟ นะทุกคนนะเพื่อไล่ยุงก่อน ตอนนี้ท่านอาจจะ ยังไม่ยังไม่ว่างออกมาทุกคนนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ลุงเรื่องผีครับ ว่าอ้าว ทุกคน น้องหอมเดินทางมาถึงผมแล้วพี่ เป็นไงบ้าง
ไกลมาก
เป็นไง อากาศดีไหม
อากาศไม่ดีเลยวันนี้
เดี๋ยวอบอบอ้าวเนาะ
รู้สึกว่าร้อน อบอ้าว
ทุกคนครับมันอบอ้าวเหมือนกับว่า ฝนมันไม่ตกไงมันก็เลยรู้สึกว่ามันอบอ้าว
เย็นนี้ฝนจะตกหรือเปล่า
เป็นไงเหนื่อยไหม โอ้เหงื่อเต็มเลยที่รักของพี่
เหนื่อย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
นี่ไม่เวลาพูดคำหวานให้ เอฟ ซี ได้ฟัง เอฟ ซี เขาเขินเนี่ยบางคนอ่ะ เขาแบบเออดูแล้วยิ้มตามผมก็อาจจะ ผมเป็นคนชอบชอบแซวๆนะคนนะแซวๆน้องไปด้วยนะ
เดี๋ยว เอฟ ซี ก็บอกว่าไม่ต้องฝืน
หืม
เดี๋ยว
ฝืนอะไรดูหน้าตาผมด้วย
ไม่ต้องฝืน
เต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อุ้ยนั่งได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
ก็ สวัสดี เอฟ ซี ของพี่เฟด
ตอนนี้ลุงผียังไม่มาเลยไม่รู้ไปไหน คือผมตั้งใจจะมาขอบคุณลุงแล้วก็มีของน้องซื้อหนมอ่าเป็นข้าวเหนียว
หาพี่เฟด ข้าวเหนียวมา
มาให้ลุงผีมาให้ลุงผีทานด้วยแต่ว่าเราไม่เจอลุงเนี้ย ส่วนน้องอ่อมก็เดินทางถึงแล้วพี่จะบอกไปต้นคลิปว่าน้องอ่อมตามขึ้นมาไม่คิดจะมาไวแค่นี้ ลางานเหรอ
ไม่ได้ลาวิ่งเลยดิ
เหรอ
ไม่ได้พักเลยนั่งยาวๆเลยเอ้ยเดินมายาวๆเลย
โหวิ่งเลย ใช่เหรอ งั้นพี่ขอจุดไฟก่อนนะ
ได้ได้ไม่ต้องจุดก็ได้มั้ง
เอาเปเอาเอาเปไหมไม่พี่อยากจุดเพราะว่ามัน
มันร้อนอ่ะ
ทำมันไล่ยุง
ไม่มียุงเลยนะอากาศอย่างเงี้ย
ดีกว่า อืมแต่ว่ามันป้องกันได้ดีไง นะ
จะได้ไม่ต้องรบกวนท่านด้วยอ่ะจุดบางทีมัน แล้วแต่
รู้พี่อยากให้จุดไฟมากกว่า
รู้ได้ไง
ท่านจะชอบแบบว่าเรามาจุดไฟไว้มันไล่ยุงไล่พวก แมลงต่างๆที่มันเข้ามากัดอ่ะ นะเดี๋ยวพี่ผูกไปให้ออกมาไหม นะ ตามนี้ โอเคทุกคนมาเดี๋ยวผมจะ ทำการจุดไฟก่อนนะพี่นะ ก็น้องอ๋อมเดินทางมาถึงแล้วทุกคนอันนี้ เหงื่อตกเลยเพราะว่าอากาศอบอ้าวทุกคน
ร้อน
น้องบอกว่า รีบเดินมาเดินทางมาเลยเพราะว่าอยากจะขึ้นมาถ่ายคลิปกับพี่แฝดด้วยอยากเข้ามากล้องพี่แฝดด้วยนะอยากเข้าเฟรมกล้องพี่แฝดด้วยก็ ก็เข้าใจแหละครับผมก็อยากจะมาถ่ายกับ คนหล่อเนาะ
บอกตอนไหน
แซวๆนะครับผมแซวๆ ไปไหนไปไหน
ดูน้ำหน่อยล้างหน้าล้างตาหน่อย
น้ำเยอะ ที่นี่ผมชื่นชอบอย่างหนึ่งคือน้ำไม่แห้งพี่พี่ เอฟ ซี น้ำจะมีตลอดแต่อาจจะน้อยลงแต่ก็ไม่แห้ง
พาตัวไปนู่นเลย
ฮะ
พาตัวไปนู่นเลย
ใช่ ที่นี่จะต่างจากห้วยอาถรรพ์เนาะอ่อมเนาะ ที่นี่น้ำมันจะไม่แห้งเนาะห้วยอาถรรพ์น้ำแห้งหมดแล้ว
ไม่เดือดปาก
อืมแต่ไม่ดีกินได้นะเห็นว่า มันสุกอ่ะ ไม่รู้กินจะยังไงนะไม่มาหรือเปล่านี้ เคยกินไหม
ไม่เคย แต่ถ้าวันนี้ไม่เจอท่านอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรเรื่องมาพักผ่อนแต่ว่าผมไม่รู้ว่าท่านเนี่ยอาจจะกลับเมืองลับแลหรือเปล่าหรือ ท่านเนี่ย ทำสมาธิอยู่หรือเปล่านะทุกคนผมก็ภาวนาอยากให้เจอท่านจริงๆนะทุกคน
เจ็บหักเลย หลายคนก็คอมเมนต์บอกพี่แฝดให้ไปหาอาจารย์อะไรนะอาจารย์สามอาจารย์
อาจารย์น้องแดงอ่ะ
แล้วก็ยิงเพชรเอยอะไรเอยเนี่ยทุกคนต้อง ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราก็รู้เราก็เข้าใจว่าเขาเก่งนะ ก็ ไม่ได้ คิดว่าแบบตัวเองมีอาจารย์เก่งหรืออะไรหรอกทุกคน
โอ้พี่เห็น
แต่ แต่คือเรามั่นใจใน มั่นใจในอ่าลุงเลี้ยงผีแล้วเนาะ
ใช่
แล้วทีเนี้ยเหมือนถ้าสมมติว่าท่านรักษารักษาอยู่เนี่ยอยู่ๆมาเอาตัวน้องไปอย่างเงี้ย
อืม
แล้วถ้าเกิดทางฝั่งทางนู้นนะเขายังไม่ว่างเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
มันจะปลาตายพอดี
หนักนะ ใช่เราต้องคำนึงด้วยว่าพวกเราเนี่ยจะต้องหยุดถ่ายคลิปกันก่อนเพื่อรักษาน้องจำปานะทุกคนไม่ใช่ว่าเราไม่อยากให้น้องหายเนาะเราก็รู้เรารู้เรารู้ ทุกทุกทุกอย่างเลยที่ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าว่าคนนั้นคนนี้เก่ง
อ่าหวังดีหวังดีกับเรา
หวังดีอ่ะรู้ว่า เอฟ ซี หวังดี แต่เราก็ไม่เคยแบบว่าหยิ่งยโสแบบว่าไม่ให้คนอื่นช่วยเหลือ
อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะทุกคน คือหนึ่งเลยมันเป็นการรบกวนผู้อื่นนะถ้าถ้าเราแบบว่าเข้าไปโดยที่แบบว่า ยังไม่ลองรักษาเองดูก่อนนะเนาะ
ใช่และที่สำคัญนะ
อืม
ผมมั่นใจในตัวลุงน้องทีมากๆว่าท่านช่วยได้ นะทุกคน ท่านช่วยได้จริงๆนะแต่ใช้เวลานิดนึงนะ เพราะน้ำปลาไม่
บางคน บางคนก็บอกว่าให้อ๋อมพาน้องไปหาพ่อปู่ไปหาท่านบุญเท้าบ้างอะไรเงี้ยถามว่าไปหาได้ไหมไปหาได้นะทุกคน
อ่า
มันไม่ติดอยู่แล้ว ก็ เออเขาเรียกว่าไปเสริมอะไรนะเสริมบุญอ่ะให้น้องอ่ะให้น้องแบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะ
อืมเสริมดวง ใช่ ก็เดี๋ยว ถ้าพ่ออาลุงมั่นพามาเมื่อไหร่นะ ผมก็พาน้องจำปา ไปหา พ่อปู่ถูกไหมอ่าให้พี่ซีเขาชื่นใจนะ
แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าอ๋อมเป็นคนที่ขี้เกรงใจพ่อปู่มากๆไม่ค่อยอยากพาใครไปหาท่านแล้วก็ไม่อยาก
อืม
ให้ใครไปวุ่นวายกับท่านนะเนาะ
อืม
มันเป็นเป็นการรบกวนมากๆเลยแบบมันขนาดไปขอหวยเนี่ยอ๋อมยังแบบว่าโอ้โหสุดๆของความเกรงใจเลย
ผม ผมไปอ่านที่น้องอ่อมโพสต์นะทุกคนนะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจน้องอ่อมนะก็ คนที่เขา เห็นแก่ได้อยากจะได้อย่างเดียวนะ
คือใจมนุษย์นี่มีแต่ความโลภมากทั้งนั้นเลยอ่ะล้วนๆเลยแบบออมเห็นกับตาเลยว่า
บางคน
เอฟ ซี หลายคนที่แบบ โลภมากอ่ะมีกันเยอะมากมีแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรจิตใจแบบ ไม่มั่นคงเลยอ่ะจิตใจ
เห็นแก่ได้ใช่ป่ะ
มันจะได้บางคนอ่ะไม่ไม่ได้โอนตังมาเลยสักบาทนะแต่เร่งขอหวยแบบ
คือกดดัน
ครั้งที่แล้วถูกแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้มีการโอนมามาถวายหรืออะไรนะ
ผมเข้าไปอ่านเม้นต์พี่ เอฟ ซี เม้นต์ที่ให้กำลังใจน้องก็ขอบคุณมากๆที่เข้าใจน้องทุกคนนะเข้าใจน้องขอบคุณมากๆเลย ส่วนคนที่คิดว่าตัวเองทำแบบนั้นไว้ แบบไปเร่งน้องไปส่งแชทในโทรบางคนโทรไปนะ
โทรมาบอกว่าเมื่อไหร่จะไปขอหวย
โทรไปว่าว่า เออ ทุกคนครับมันไม่ถูกต้องเรื่องนี้
โทรตีสองอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคนโทรมา
ทุกคนครับ มันไม่ถูกต้องมันน้องพักผ่อนน้อยมากเพราะมันโทรตอนเวลาแบบไม่เป็นเวลา
จริงๆอ๋อมเป็นคนที่เปิดกว้างสำหรับ เอฟ ซี มากอ๋อมตอบทุกคอมเมนต์บางทีนะกดหัวใจให้แสดงว่าอ่านแล้วแล้วก็ใครทักมาอ๋อมอ่านอ่านทุกทุกแชท
เห็นใจ
มีใครที่มีใครที่อ๋อมยังไม่อ่าน ทักมาย้ำอีกทีหนึ่งได้
เห็นใจน้องด้วยทุกคนนะ
มันอาจจะตกหล่นแต่แต่อ๋อมเป็นคนที่แบบอ่านทุกเม้นต์อ่านทุกแชทแล้วก็สนใจ
ผมเนี่ย
เอฟ ซี ทุกคอมเมนต์เลย
ใช่
แบบใส่ใจทุกคนนะแต่ว่าบางคนก็ไม่เห็นใจเราแล้วก็ต่อไปนี้เราก็จะถ้าคนใดคนหนึ่งไม่เห็นใจอ๋อมก็ไม่เห็นใจใครทั้งนั้นแล้วแหละก็คงต้องไม่ต้องคงไม่ไม่ไปขอหวยแล้วล่ะอืมเอางี้ดีกว่า
อืม ใช่บางทีแบบ
ตัดปัญหาไปเลยดีกว่าเนาะ
มีเอฟ ซี ผมเมนต์บอกว่าน้องอ่อมเลิกทำคลิปหวยเถอะเพราะว่า
อืม
ทำอย่างเงี้ยทำให้น้องอ่อมมาทุกข์เอง
เป็นที่ ทุกข์ใจเอง
ใช่เวลาไม่ถูกก็โทรมาด่าเอออย่างงี้ไม่ถูกต้องเลยทุกคน ผมแบบ
ก็เลยคิดว่าโอ้ยมันมันไม่น่าจะใช่แล้วแหละเราตัดปัญหาโดยการไม่ถ่ายดีกว่า
อืม
หรือว่าอาจจะให้แค่คนที่เขาโอนเงินมาเนาะส่วนที่ เขาเอามาทำบุญน่ะเราก็อยากให้เขาได้ตัวเลขเนาะก็
ใช่
เราก็จะให้แค่คนที่เขาโอนเงินมาเท่านั้นแหละ
อืม ผมเนี่ยแบบอ่านแล้วผมก็คือว่าโอ้โหทำไมทำแบบนี้
ดีกว่า
ไม่ถูกต้องเลยทุกคนทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องจริง นี่อากาศดีมากพี่พี เอฟ ซี นะเรื่องนั้นช่างมันผ่านมาละก็ให้ทุกคนเข้าใจด้วยก็ถือว่าน้องมาบอกผ่านทางช่องผมอีกครั้งหนึ่งนะ นะ
ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ซีเรียสหรือคิดมากอะไรหรอกมันแค่แบบอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนเนาะเข้าใจก่อนอย่าเพิ่งเร่งกันมาอย่าเพิ่งโทรมาหรือว่าอย่าอย่าเพิ่งทักมาด่าเลยมัน
อืม อืม
มันมันไม่ถูกต้องเท่านั้นเองแหละอืม
คือบางทีพ่อปู่ก็บอกนะว่า ความโลภมากคนอ่ะมันทำให้ทุกอย่างสูญเสีย
คือเสียสูญเสียใช่กำลังคนโลภมากมันเยอะมากกว่าคนที่รอได้
อืม
กำลังเหมือนไฟความดีกับไฟความชั่วมันกำลังต่อสู้กันอยู่เข้าใจปะทุกคนหวยมันกำลังขึ้นอย่างเงี้ยอะ
อืม อืม
แล้วทุกใจใจมันมันร้อนอะมันอยากได้มันอยากมีเฮ้ยต้องถูกแน่ๆอะไรเงี้ยมันพุ่งกระฉูดเลยมันพลังมันเยอะมากตอนเนี้ยพลังคนอยากถูกหวยมันเยอะมันต่อสู้กันอยู่อะมัน
อืม อืม
ในความคิดส่วนตัวนะพ่อปู่ก็บอกบอกอย่างนี้เนาะก็เลยคิดว่าอืมนั่นแหละถ้าเลขมันไม่ถูกมันก็เป็นเพราะว่าใจคนเนี่ยแหละมันใจคนมัน
โลภมาก
มันโลภ
กิเลสมัน
กิเลสมันหนา
เยอะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะนั่งรอ ลุงเรื่องผีออกมาเราจะพักผ่อนกันพี่ๆนะ เป็นไงอ๋อม ชิวไหม เอาเปแม่ที่ผูกให้ ไม่เอาเหรอ โมโหหิวเหรอ
เรานั่งที่ทางไหนอ่ะ
ไม่รอท่านนี้นะเราทำมาเพื่อให้ทุกคนแต่ว่าถ้าท่านมาเราก็แค่ขยับมาให้ท่านนั่งตรงนั้น ได้ดีไหม อืม
ดูทำหน้าตาดีมากมากเลยทุกคนถ้าทุกคนได้เห็นหน้าดูดูเลย จากวันนี้
<laughs> ไม่ชอบ ไม่ชอบ
ไม่แปลกใจทำไมสาวบาทถึงคิดจะเก็บหนัก สุดยอด ไม่ซื้อเลย ไม่ซื้อ <laughs> หนูหมวกแล้วหนูเตียงแล้วถามเลย
ก็น้องบอกว่าไม่ต้องผูกเปผมก็ไม่ผูกนะ
เผื่อท่านมาไง
อืม
ได้นั่ง เสียเวลา
คือตอนเนี้ย ผมอะไม่รู้หรอกลุงผีจะมาไม่มาแต่วันนี้ผมมีเพื่อนอยู่แล้ว มีหวานใจมาอยู่ด้วยกันแล้วก็คือ ชิวๆแล้วไม่เร่งรีบแล้วนะ ลุงผีอาจจะติดธุระอยู่อาจจะติดงานอยู่เราขึ้นมารีแลกซ์พักผ่อนก็ได้นะตรงนี้
หรือบางทีเราอาจจะต้องนั่งสถานนั่งไง
อืม
เออ ส่งจิตไปถึงท่านนะคะ
ดูดิพูดครับเนี่ยมันอบอ้าวพองี้นะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มมันไม่ตกอ่ะมันให้อบอ้าวก่อนนะ ฝนไม่จอมตกสักที
ไม่ดีนะ
โอ้ย รู้สึกว่า ดีมากเลยทุกคนนะอากาศดีมาก
ผมไม่ได้ถ่ายนะคะทุกคนมันก็ไม่แก่นะผมไม่ได้ถ่าย
น้องวิ่งเดินเท้าขึ้นมา
เร่งเลย แล้วถือกล้องไว้กับตัวด้วยแหละเพราะว่าเผื่อมีอะไร ที่ที่ว่า ว่านะไกลที่ทางที่
อืม
แต่ว่าไม่มีอะไรนะระหว่างทางก็ได้ยินแค่เสียงแตก
อืม
คล้ายๆเสียงของเพลงเลย
อืมที่ที่บอกน้องก็ได้ยิน น้องก็ได้ยิน เขาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวกลัวอีก นะ
ข้างนอกไม่ต้องกลัวก็คือของเราที่ อะไรที่ไม่ดีอยู่แล้ว เราจะทำสิ่งที่น้องเยอะ
นี่ถ้าฝนตกกับโผน้องอามีอยู่ตรงนี้ก็คือ ฟินแน่ๆนะถูกไปนะ ถูกไปเลยนะเลย ลุงน้องผีครับถ้าลุงน้องผีเห็นพวกเราแล้วลุงผีเอาไม้ผมกราบไหว้นะครับผม วันนี้จะมาขอบคุณลุงผีมากๆที่ช่วยพวกเราไว้หลายอย่างเลย แต่ถ้าลุงผีไม่สะดวกไม่เป็นไรเราจะมาไว้เองก็ได้นะ นะ นี่คือซื้อมาให้ลุงได้ทานนะครับผม ทุกคนครับวันนี้ก็คงจะ ขอปิดคลิป รอลุงผีก่อนถ้าลุงมาผมจะอัปเดต ให้พี่ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งนะตอนนี้ ยังเงียบอยู่ทุกคนนะก็รอรอชมได้เลยนะ รอชม อี พี ต่อไปดีกว่านะว่าลุงผีจะมาหรือเปล่าทุกคนนะ
ค่ะแล้วก็ เอฟ ซี น่าจะ บอกแนวทางให้ไป แก้ของคำสาปของน้องจำปา ที่นะ ตอนนี้พวกเราหาวิธีอยู่นะแล้วก็ได้ติดต่อไปหลายๆช่องทางแล้วไม่ว่าจะเป็น ยูทูบหรือว่าอะไรที่น้องอามีที่บอกมาเนี่ย เอ่อเขาบอกมาแล้วนะคะว่าไม่สามารถแก้ไขคำสาปนี้ได้เพราะว่า พ่อของน้องเนี่ยไม่ใช่คนของน้องแล้วก็ ถึงแม้เขาจะ เสียไปแล้วอะถ้าสมมติ ถ้าไอ้คนที่เราเรียนอะถ้าเขาเสียไปแล้วอะ เหมือนต้อง อะไรนะ ถึงตายไปแล้วคำสาปก็ยังมีอยู่อะก็ยังอยู่ เหมือนต้อง
ต้องเลิกอย่างเดียว
ต้องตัดปัญหาโดยการไปมี สามีกับภรรยาใหม่เท่านั้นนะคะ
ก็คือก็คือเป็นเพื่อนกันได้แต่ไม่สามารถ
ติดต่อไปแล้วติดต่อไปแล้วแล้วเขา
อ่า
ลองแล้วนะทุกคนตอนนี้น้องสุกับน้องจำปาก็คือ ให้มันสบายใจกันทั้งคู่
อืม
แล้วก็ตอนนี้เรามีแผนสำรองก็คือ ถ้าน้องจะพามันยังไม่ได้น้องของเหนือที่แบบคิดถึงไม่ไหว ไม่แน่ใจว่าสามารถทำมาอยู่ที่บ้านเมืองเราได้ไหม
อืม
ต้องลองนะ เราต้องเนี่ยเราจะถามดูน้องอีกทีหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าอยู่ได้อาจจะเอาน้องมาไปอยู่ที่บ้านพี่สาวกับพี่แฝดก่อนให้เขาได้พบปะคุยกันทุกๆวัน แต่ก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์คือก็คือการมานอนด้วยกันทุกๆวันไปไหนมาไหนด้วยกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็อยากให้น้องพบปะกันแต่ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ความสัมพันธ์ยาก
อืม
ก็เลยจะหาให้น้องไปเรียนดีกว่าเนาะ ก็ต้องดูก่อนว่า ทั้งสองฝ่ายอยู่ได้หรือเปล่าหรือว่ายังไง แต่สำหรับผู้ชายตัวผู้ชายเองผมคิดว่าน้องน่าจะไม่ไม่ได้แบบว่าทำได้อยู่แล้วเนาะ
อืม
แต่ตัวผู้หญิงอ่อนแอนะน้องจะปา
อืม
อาจจะไปไปมาๆนะทุกคน
อืม
เหมือนน้องไปพบรักใหม่ไปอยู่กับพ่อในหมู่บ้านพ่ออาจจะ มีหนุ่มนะไม่จีบ ตอนนี้ก็พยายามหาทางอยู่
ก็ ก็รอชมมาดูว่าเขาจะเป็นไงทุกคนนะ เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนนะครับผม
ส่วน
นะ
ส่วนเรื่องส่วนเรื่องถอนคำสาปอะเราเราพยายามอยู่นะเราหาวิธีทางอยู่ตอนนี้ติดต่อเขาไปเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็ตอบกลับมาแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีเกสรุปมานะ อะไรนะช่องของอะไรช่องของ
น้องแดง
แดงแล้วก็พี่เอสแล้วก็
พี่แฟรงค์
เห็นว่าอะไรนะจินดาอะไรนั่นด้วย
อ๋อจินดาชาแนลเหรอ
ที่ว่ามีการของคำสาปนะอันนี้ก็ติดต่อไปแล้วติดต่อทุกช่องเลยทุกคนเลยเราก็
อืม
หา หา ทุกทางเลยเนาะ คนตอนนี้ก็อดใจรอก่อนดีกว่ามันยังเหลือเวลาอีกเยอะเนาะเหลือเวลาอีกที่อาจจะ สามารถแก้ไขได้ แล้วคิดว่าเราช่วยน้องได้นะ เราได้กลับมารักกันเหมือนเดิมเนาะ
สาธุสาธุนะ
ได้เข้ามาเรียนก็
อืม โอเค ก็ปิดคลิปเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นถึงทุกคนนะเพราะว่าเขาจะพยายามแบตเตอรี่ด้วย ถ้ามาไม่มาผมจะต้องเดินทางกลับยังไงต้องเก็บแบตไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกอันตรายจะติดต่อไม่ได้อีกนะ โอเคขอปิดคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย